กราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเส้นทางการเป็นเศรษฐีของผมนะครับในคลิปนี้จากงวดที่แล้วนะครับลงทุนสามร้อยสามสิบเจ็ดใบนะครับในการซื้อลอตเตอรี่เพื่อจะลุ้นรางวัลใหญ่ และจะเป็นเศรษฐีแต่วันนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเอางวดที่แล้วก่อนนะครับแต่ว่างวดที่แล้วลงทุนสามร้อยสามสิบเจ็ดใบนะครับถูกได้รางวัล หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็ขาดทุนไปครึ่งนึงนะครับ แต่ว่าเส้นทางลูกผู้ชายนะครับก็ก็ผมก็ไม่ยอมแพ้เพียงเท่านั้นนะครับในงวดนี้นะครับนี่ งวดวันที่ เห็นไหมครับ สิบหกมิถุนายนนะครับวันนี้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ งวดนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยแสงมันค่อนข้างสว่างนะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนงวดนี้เนี่ยผมจะแก้แค้นผมจะ ฟันกำไรจากงวดนี้นะครับงวดนี้ผมเลยจัดมาทั้งหมดนะครับห้าร้อยใบนะครับห้าร้อยใบนะครับ ซึ่งนี่ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูเวลาตอนนี้นะครับตื่นเต้นมากตอนนี้เวลาเห็นหรือเปล่าครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับเป็นเวลาที่รางวัลใกล้จะออกแล้วนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับตื่นเต้นมากนะครับมาลุ้นกันว่างวดนี้ผมจะรวยได้หรือเปล่านะครับกับการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนทุกท่าน โปรดดูแค่ดูก็พอนะครับไม่ไม่ควรทำตามนะครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าขาดทุนกันมายับเลยนะครับแต่งวดนี้มันจะต้องพลิกชีวิตผมบ้างแหละ ถ้าเราซื้อทุกงวดอ่ะมันก็ต้องถูกเลยครับ นี่ผมให้ดูด้วยเปิดด้วยเลขนี้นะครับนี่นะครับเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับเนี่ย เขาขายกันแพงมากนะครับเลขใบนี้นะครับผมก็ไปหาซื้อมานะครับเลขแม่น้ำหนึ่งให้นะครับอีกอึดใจเดียวนะครับมารอลุ้นรางวัลไปพร้อมกันนะครับคนมันจะรวยใครจะเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิใครจะเป็นเจ้าสัวฉันนะสิฉันนะสิ สิบหกมิถุนายนนะครับวันแห่งความรวยนะครับเดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมด้วยนะผมเกิดวันที่แปดมิถุนายนนะครับผมซื้อเลข ศูนย์แปดไว้เยอะมากนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าต้องไปรอดูรอชมกันนะครับในการตรวจน่าจะผมน่าจะได้ตรวจประมาณห้าโมงเย็นนะครับเพราะว่าผมตรวจของเว็บของกองฉลากเองเลยนะครับผมว่ามันน่าจะปลอดภัยสุดนะครับเว็บของกองฉลากนะครับเนี่ยเว็บนี้นะครับ ผมตรวจผ่านเว็บเนี้ย แต่ว่าเว็บเนี้ยมันจะรางวัลมันจะมาช้าหน่อยนะครับเพราะว่าระบบมันค่อนข้างจะช้านะครับ นี่อยู่ระหว่างการออกรางวัลนะครับตอนนี้ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตึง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 ลงทุนประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับมาดูว่า จะได้เงินเท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆนะขอแค่ได้ทุนคืนก็ พอใจแล้วนะครับก็ สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกด ติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่า เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวนะครับหลังจากนี้ไปรอตรวจรางวัลกันนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับก็เวลาที่ลอยคอก็มาถึงแล้วนะครับรอคอยนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับตอนนี้ก็รางวัลก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับนี่นะฮะ ลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับจำนวน ห้าร้อยใบนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตั้งเป้าไว้แล้วถ้าผมถูก สิบสองล้านนะครับหรือหกล้านนะครับ ผมจะซื้อ Ford Mustang คันนี้นะฮะ หรือถ้าไม่ได้นะครับก็เตรียมไว้แล้วเหมือนกันนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับรสนี้อร่อยมากนะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับเฮ้ยเสียเวลานะครับก็จะเริ่มตรวจรางวัลกันเลยนะครับ เริ่มจากเนี่ยใบแรกนะครับ เลขเด็ดเลขดังแม่น้ำหนึ่งนะ ห้าศูนย์เจ็ดนะสองใบ เดี๋ยวดูก่อน เข้าขออนุญาตเข้าแอปเข้าแอปตรวจตรวจหวยแป๊บนึง นี่นะรางวัลที่ออกนะเดี๋ยวให้ดูก่อนขออนุญาตถ่ายใหม่อีกรอบนะครับเมื่อกี้แสงมันค่อนข้างจะสว่างไปนะครับนี่นะครับคือรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่ก็รางวัลก็ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มกันที่เลข แม่น้ำหนึ่งนะครับ ผมซื้อมานะห้าศูนย์เจ็ด แต่ว่ามันก็มีนะศูนย์เจ็ดมันเป็นเลขหน้าวะ เริ่มการตรวจเลยดีกว่านะครับเราจะใช้วิธีสแกนเอาก็ได้นะแต่สแกนนะ เหมือนมันช้าว่ะผมก็เลยเอาเป็นว่ากรอกตัวเลขดีกว่านะครับ ตรวจเดี๋ยวผมจะตรวจทีละห้าใบนะเพราะว่ามันสามารถตรวจได้ทีละห้าใบนะครับ ทีละห้าเลขไม่ใช่ทีละห้าใบเพราะว่าอันนี้เป็นชุดสองใบนะ ชุดสองใบอีกใบเลขมันก็เหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็เลยตรวจทีเดียวไปเลย
ไป เจ็ดห้าเจ็ดสี่ห้าห้า
สี่ห้าห้าเนี่ยนะครับผมก็ซื้อทุกงวดนะครับเป็นเลขป้ายทะเบียนรถผมเองนะครับ สี่ห้าแล้วก็ต้องซื้อห้าสี่กลับไปด้วยนะครับ เดี๋ยว มันพลาดนะสี่ห้านี่งวดที่แล้วก็เพิ่งออกนะครับแต่ว่าผมก็ยังซื้ออยู่ เพิ่งออกไปเมื่องวดที่แล้วแล้วผมก็ถูกด้วย ห้าสี่นี่นะครับป้ายทะเบียนรถผมเลยนะครับเลขนี้นะครับตรงๆเลยนะครับ สี่ห้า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 นะครับ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า อ่า นี่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยตรวจได้ทีละห้าเลขแล้วเราก็กด ตรวจรางวัล ถูกแดด ไม่ถูกรางวัล จบแล้วนะฮะ ไม่ถูกสักเลขนะครับห้าเลข ผ่านไป แต่มันหยุดผมไม่ได้แล้วครับเพราะว่า มันเหลืออีกเยอะอะทุกคนดูดิฮะ น่าจะตรวจทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้าจะตรวจหมดเนี้ยนะครับ แต่มันก็ คุ้มนะครับถ้ามันถูกนะ ลงทุนห้าร้อยใบ อันนี้สี่ห้าห้าเลขข้างหน้าบ้างนะครับ ซื้อไว้ตลอดนะครับเลขป้ายทะเบียนรถนะครับถึงจะไม่ถูกนะครับแต่ก็ซื้อครับกลัวกลัวว่าวันหนึ่งที่มันถูกแล้วอะ เราไม่ได้ซื้อมันจะเสียใจกว่านะครับ แล้วก็ เลขนี่เลขอะไรวะ แปดหกเจ็ด อันนี้เลขนี้ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเหมือนว่าเขาบอกว่าเลขดังก็เลยซื้อตามเข้ามานะหกเจ็ดอะไรเนี่ยหกเจ็ดเจ็ดหก ส่วนเลขนี้นะครับเป็นปีเกิดผมเองเฮ้ยไม่ใช่ปีเกิดอายุผมเองสามสิบนะครับซื้อสามศูนย์ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะผ่านวันเกิดมานะครับ ก็เลยต้องมีติดไม้ติดมือไว้ครับสักหน่อยสักหน่อย อันนี้เก้าศูนย์เก้า สามสี่สามนี่ก็เป็นปีเกิดนะครับปีเกิดผมเกิดปีสามสี่นะครับก็ต้อง ก็ต้องมีติดไว้อีกอะครับทิ้งไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้นะอันนี้ก็ต้องติดไว้เหมือนกันนะปีนี้ปีหกสี่นะครับก็ต้องซื้อเลขปีไว้ด้วยนะครับ สี่สามห้าอันนี้เลขอะไรเขาไม่รู้นะ ชุดสองใบนะเลขมันจะเหมือนกันทั้งสองใบนะครับ แต่รอบนี้เขาแพ็คใส่ถุงให้อย่างดีเลย น่าจะมันหน้าฝนมั้งครับเขาน่าจะกันฝนให้นะครับก็ดีก็ดีนะฮะ อ่า เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เหมือนรอบนี้นะมันกรอกได้มากกว่า หกห้าตัวนะครับเหมือนงวดที่แล้วตอนผมตรวจอ่ะ มันมันได้ทีละห้าเลขนะแต่เหมือนรอบนี้มันได้เยอะขึ้นอ่ะไม่รู้ทุกคนเห็นป่ะเดี๋ยวผมโฟกัสก่อนคนอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะแต่เอาเป็นว่ารอบนี้มันตรวจได้มากกว่าห้าเลขอ่ะอย่างงวดที่แล้วผมตรวจได้แค่ห้าเลขเองห้าทีละห้าใบ แต่รอบนี้นี่ใบที่เจ็ดแล้วยังใส่กรอกเลขได้อยู่นะเดี๋ยว เริ่มใหม่ ลองดูว่าจะได้กี่ใบครั้งละกี่ใบเออก็ดีขึ้นนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาเฮ้ยกรอกได้เรื่อยๆเลยว่ะผมว่าเผลอๆตรวจได้ทีเดียวนะเนี่ย เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เฮ้ยได้ว่ะได้เยอะว่ะ อ๋อผมว่าตรวจได้ทีเดียวเนี่ยเลยนะ นี่เขาสองใบเหมือนกัน ชุดสองใบชุดสองใบเนี่ยเอาแค่สิบสองล้านก็พอนะครับไม่ได้คาดหวังเยอะนะเฮ้ยหมดว่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าอ๋อเขาปรับใหม่เป็นตรวจรางวัลได้ทีละสิบเบอร์นะครับตอนนี้ครับงวดที่แล้วยังได้แค่ห้าเบอร์อยู่งวดนี้สิบเบอร์นะครับมาเริ่มตรวจกัน หมุนก่อนหมุนติ้วๆไม่ถูก ไม่ถูกอะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว ไม่ได้คาดหวังฮะรวยครับรวยฮะไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ รางวัลเหลืออีกเยอะ อันนี้เลยนะบอกเลยว่าแปดเก้าเก้าแปดนี่เลขดังนะครับตามทุกงวดนะครับก็ไม่ออกสักที ก็ยังต้องซื้ออยู่เพื่อมันออกขึ้นมาจะได้ไม่เสียใจทีหลัง บอกเลยว่า เหมามาหมดนะครับถ้าเจอนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปดเก้าเนี่ยแปดเก้านี่เรียกได้ว่าเหมามาหมดนะครับนี่ก็แปดเก้าอีกนะครับ ศูนย์สามสองแปดแปดเก้าโหนี่เจ็ดหนึ่งข้างหน้าเสียดายว่ะ มันออกเจ็ดหนึ่งแต่ว่าออกเจ็ดหนึ่งหลังออกหนึ่งเจ็ดนะครับเออหวยสองตัวออกหนึ่งเจ็ดไม่ใช่เจ็ดหนึ่งพูดผิดนะครับต้องประทานโทษด้วยนะครับ หนึ่งเจ็ดห้า เลขนี้นะเลขนี้ซื้อมาเพราะว่าเพราะความเมานะครับ สองแปดห้านะครับ ห้าสองสี่สองแปด ห้า อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเลขเจ็ดสามนะครับคือไม่รู้จะซื้อ เลขอะไรแล้วนะครับก็เลยเจ็ดสามนี้เป็นบ้านเลขที่เก่าของผมเองนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ เหมาเจ็ดสามมาทั้งหมดเหมือนกันนะครับ แปดเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสามได้ทีละสิบเลขนะลุ้นกันก่อนไม่ถูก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  โอเค รู้เรื่อง มีแววนะครับเนี่ย นี่ตรวจมาเท่านี้แล้วยังไม่ถูกนะครับความดันขึ้นนะ มันอัตราการเต้นของหัวใจก็ เต้นแรงขึ้นนะครับตอนนี้ ยังไปต่อที่เจ็ดสามนะครับ หกเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสามสามหกสี่หกสี่ก็ซื้อไว้เหมือนกันครับว่าเป็นเลขปีนี้นะครับปีนี้ปีหกสี่เนาะ นี่ไงทุกคน เลขที่ถูกนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับมีนะมีแค่ใบเดียว สองพัน บาทนะครับใบนี้ เก้าสามเก้าเก้า สามเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด ส่วนรางวัลอื่นนี่ก็ไม่ถูกนะครับตามเคยนะครับตามคาดนะครับนี่นะครับ ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว รวยรวยรวยงวดนี้ ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะไม่รู้ว่า จะตรวจยังไงหมดนะครับเนี่ย ต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆตรวจไปเดี๋ยวจะค่อยๆตรวจไปก็แล้วกันนะครับ เฮ้ย ทุกคนถูกอีกหนึ่งใบแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ตอนนี้ได้สี่พันละ สี่พันแล้ว แต่หวยก็หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ให้ดูนะ อันนี้คือกองที่ตรวจไปแล้วนะ ดูดิทุกคน ได้สี่พันแล้ว ไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลย เสียดายนะ อันนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะ น่าจะเป็นเลขท้ายนะ เป็นเลขท้ายที่ถูกไปแล้วนะครับเนี่ย ไม่น่ามาอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็มาเคาน์ดาวน์ไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือที่ตรวจไปแล้วนะ แล้วมันไม่ถูกนะครับ แล้วตอนเนี้ยมันเหลืออยู่แค่เนี้ย แล้วเพิ่งถูกไปแค่สองใบนะครับ จากห้าร้อยใบนะครับ ทุกคน เป็นกองเป็นปึ้งเป็นอะไรนี่ไม่ถูกนะครับ ผมเสียงผมไม่ไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่นะตอนเนี้ย เหมือนร่างกายมัน มันอ่อนอ่อนแอลงเหลือเกินนะครับ เราจะมาตรวจที่เหลือนี้ไปพร้อมกันนะศูนย์ศูนย์ก็ยังซื้อมานะครับ ยังมีความหวังนะ ขอขอให้ถูกสักรางวัลก็ยังดีนะครับ เลขนี้สวยมากเลยสองเจ็ด การตรวจรางวัลนะครับ ทุกคนต้องกรอกเลขให้ดีนะ เราต้องดูเลขให้ชัดนะครับ ถ้ากรอกผิดไปตัวนึงก็อาจจะเป็นไม่ถูกก็ได้นะ จากที่เราจะถูกนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่กี่ใบวะ เหลืออยู่ประมาณสิบใบ สิบใบสุดท้ายนะ สิบใบสุดท้ายว่าเอาวะสู้หน่อยวะ เจ็ดสามเก้าหนึ่งสามสาม เก้าสองศูนย์สองสามสาม เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ แปดแปดสี่สี่ศูนย์ศูนย์ไม่มีแต่เลขศูนย์เลยวะ สามห้าหก หกศูนย์หนึ่ง หกสองเก้าสามศูนย์สาม หกแปดเจ็ดแปดศูนย์สาม สี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หก ใบสุดท้ายแล้ว หกเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หกเอาทุกคนตรวจใบสุดท้ายนะครับ ไม่ถูก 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 สรุปแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ให้ดูผลงานของผมนะครับ นี่นะครับคือลอตเตอรี่ นี่คือลอตเตอรี่ที่ตรวจไปทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดห้าร้อยใบนะครับ ที่ตรวจไปนะครับ มีถูกรางวัล มีถูกรางวัลอยู่แค่สองใบ แล้วถูกแค่เลขท้ายสองตัวนะครับ ได้สี่พันบาทนะ ได้เงินประมาณสี่พันบาท ลงทุนเท่าไหร่ไปคิดดูกันเอาเองนะครับ เป็นยังไงครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ เอ Ford Mustang ของผมก็น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับ ปิดไปเลยนะครับ หมดประโยชน์แล้วนะครับ อันนี้นะครับคือความจริง ความจริงในวันนี้ก็คือมาม่าเท่านั้นนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จากลอตเตอรี่ทั้งหมด ห้าร้อย ใบนะครับ มีถูก อยู่แค่สองใบ แล้วก็ถูกแค่เลขท้ายสองตัวนะครับ อย่างงวดที่แล้ว มีสามร้อยสามสิบเจ็ดใบอ่ะ ก็ยังแบบว่ามีถูกรางวัลสามตัวบ้างสองตัวบ้างครับ ก็ยังได้หมื่นกว่าบาทนะครับ งวดนี้ได้แค่ได้คืนมาแค่ สี่พัน บาทนะครับ ก็ถือว่าการลงทุนในวันนี้ค่อนข้างจะล้มเหลวนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบว่าคิดจะซื้อลอตเตอรี่มาลุ้นมาอะไรแล้วผมก็ ไม่ไม่ไม่ให้คำแนะนำดีกว่านะครับ ก็ต้องไปลุ้นเอาเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะอยากจะเสี่ยง อยากจะลงทุนเหมือนผมนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับลอตเตอรี่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ของผมเพียงคนเดียวนะครับ เป็นของเพื่อนด้วยนะครับ ก็ร่วมกัน ร่วมกันทำคอนเทนต์นะครับ ร่วมกันแชร์หลายคนเขาฝากลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ให้โมตรวจตรวจให้ด้วยนะครับ ก็รวมๆก็ทั้งหมดก็ประมาณห้าร้อยใบนะครับ ถูกสองใบแค่นั้น ลองไปคิดดูนะครับ ถ้าจะลงทุนคุ้มหรือเปล่านะครับ สำหรับผมก็หมดไปเยอะมากนะไม่รู้จะพูดยังไงต่อน้ำตาจะไหลนะครับ ตอนนี้ ตอนแรกว่าจะไปกิน แซลมอนกินซูชิซะหน่อยสงสัยต้องต้มมาม่ากินอยู่บ้านแล้วล่ะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็ผมก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาลุ้นงวดหน้านะครับ งวดหน้าผมจะต้อง แก้ตัวให้ได้นะครับงวดนี้ลงทุนน่ะก็ตีไปนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น นะครับ ก็ได้คืนมา สี่พัน นะครับ คุ้มหรือเปล่าไปคิดกันดูนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมไปขึ้นเงินก่อน